อยากฝากหยังถึง FC แหน่บ่
ฝากติดตามมันช่องเจ้าข้าวนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น้องแตงโม
สัก
แม่น้องแตงโมบ้านพิน กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้พ่อบ่าวเป้เซโนเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มาเป้บ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้อยู่ห้อง มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมาหาพี่น้อง หลายๆคนอาจสิรู้ว่าไผเนาะและก็หลายๆคนอาจสิบ่รู้ว่าเป็นไผคือกัน เพราะว่า เพิ่นมาหาบ่าวเป้อยากรู้ว่ามื้อนี้มีเรื่องหยังพี่น้อง แต่ว่า หลายๆคนก็สิบ่เห็นเพิ่นลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นญ้อนสาเหตุหยังพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเป้ก็สิถามเพิ่นเลยเนาะว่าเป็นหยังจั่งบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเพราะว่าบ่าวเป้ก็บ่เห็นเพิ่นลงคือกันพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำบ่าวเป้แล้วก็สิถามเพิ่นเลยพี่น้อง เอาแบบสั้นๆพี่น้องเนาะบ่ต้องยาวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ อยากรู้ว่าเป็นญ้อนหยังเพิ่นจั่งบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ บ่าวเป้เชื่อว่าหลายๆคนอาจสิรู้จักเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ เป็นคนดังพอสมควรพี่น้องเดี๋ยวมาถามกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่า เป็นไผพี่น้อง โอเคพี่น้อง สบายดีสาวขาว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำพี่น้องเอ้ย เอ้าคือว่าบ่เห็นลงคลิปลงหยังเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
มาเลย <laughs> โทรศัพท์มันตกน้ำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ๋อโทรศัพท์เพิ่นเพพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์มันเพ่แล้ว
จังพออยู่จังบ่เห็นลงคลิปลงหยังพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดช่องใหม่บ่นี่
โทรศัพท์
สิมาเปิดช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
สาขาเปิดส่องใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวฝากไปติดตามเพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องชื่อช่องว่าแนวใดก็
แม่น้องแตงโม
บ้านพินใต้
บ้านพินใต้
คือเก่าพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากไปติดตามเพิ่นคือเก่าพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าเพิ่นตกน้ำพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดแนวใดจั่งตกน้ำ
ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วก็ไปจุ่มลงน้ำ
อ๋อ คือสิโดนขนาดเนาะ
จำได้ ชั่วโมงหนึ่งพู
เป็นชั่วโมงพู้น
เปิดสิจำได้เนาะมากลับมาซักผ้าเห็นโทรศัพท์อยู่ใน ผ้ากันเปื้อน
เป็นได้ความรู้สึกตอนมันจมลงน้ำ <laughs> ฮะ
เอ้ย
ความรู้สึกตอนเห็นโทรศัพท์อยู่ในน้ำเป็นจั่งใดน่ะ
ห่วย บ่มีเงินนะ จิตใจจนบ่มีหมดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ช่องเพิ่นกำลังสิพาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเสียดายเด้
ช่องกำลังสิผ่าน เสียดายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อีกอย่างเพิ่นก็จำรหัสของตัวเองก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็เลย ได้เฮ็ดใหม่พี่น้องเดี๋ยวจั่งใดก็ เดี๋ยวบ่าวเป้สิเข้าอันขึ้นชื่อใหม่ให้เด้อพี่น้องเด้อว่าชื่อเพจ รหัสเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะชื่อช่องเพิ่นตั้งชื่อใหม่ชื่อว่า แม่น้องแตงโมบ้านพินใต้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวเป้สิขึ้นให้ใหม่เด้อพี่น้อง อยากฝากหยังแหน่บ่ FC เก่าอะนะ
<laughs>
ที่บ่ได้เบิ่งคลิปสาวขาวหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ยันว่ามี FC คิดฮอดคิดถึง จั่งใดก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงหา FC แหน่เด้อ
เออเออทำยังไงกันนะ
เอาฝากนำแหม
<laughs> เฮ้ยว่าบ่ได้เป็น
<laughs> บ่เป็นหยังว่ามาโลด
ยังไงกล่องเอ้ยยังไงกล่อง
หึ
ไอ้
เอาอยากฝากหยังถึง FC แหน่บ่
พากันติดตามส่องแม่น้องแตงโมนี่ บ้านพี่ไต่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่น ช่องใหม่เพิ่นพี่น้องช่องเก่าเพิ่นก็คือ
ช่องใหม่
โทรศัพท์เพิ่นจมน้ำพี่น้องเอ้ยจำรหัสตัวเองบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่เฮ็ดช่องใหม่แล้วก็ฝากถึง FC เข้าไปติดตามเพิ่นคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นมาเล่นนำบ่าวเป้พี่น้อง ความรู้สึกที่แรกๆก็คือตกใจเนาะตื่นเต้นบ่
ตกใจและตื่นเต้น
โอ้ยช่องเพิ่นกำลังสิผ่านพี่น้องเอ้ย
<laughs> ส่องกำลังสิผ่าน
ยังอีกน้อยเดียวหนึ่งยังอีกบ่กี่ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เพิ่นมาพัง อีกอย่างก็บ่มีผู้เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้มีผู้เก่งก็คือ สิเฮ็ดกลับคืนมาแล้วช่องเก่าเพิ่นก็ สิไปซ่อมแปลงใหม่อยู่บ่
ส่งไปส่งเลยเพิ่นว่าบ่ได้
ไปเฮ็ดอยู่ร้านก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไป ไปเฮ็ดอยู่ห้านแล้วบ่ได้เพิ่นว่า ครั้งแรกเพิ่นว่าให้เสีย3,000กว่าก็ยอมอยากได้ส่งคืนแต่ว่าไปเฮ็ดแล้วบ่ได้เพิ่นว่า
นั่นแหละ เพิ่นว่าจั่งใดนะ
เพิ่นว่ามันช็อตแล้วแปลงบ่ได้มันเฮิงมันตกน้ำมันน้ำเฮิงเพิ่นว่า
ว่าง่ายๆคือแช่น้ำดนพี่น้องเอ้ย
แช่น้ำเฮิงเวินเพิ่น
เครื่องพังกู้คืนบ่ได้พี่น้องเอ้ย น่าเสียดายเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ ฝากติดตามช่องใหม่เพิ่นได้เด้อพี่น้อง ก็สาวขาวคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องแต่ใส่ชื่อแม่น้องแตงโมพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตงโมบ้านพินใต้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเป้ก็ขอกราบลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเป้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าอยากให้บ่าวเป้ได้ถ่ายคลิปสาวขาวก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องขอกราบลาไปเพียงเท่านี้เด้อ
ไปดี
บ๊ายบาย